One Day with Amy Kitiya
มา หืม อืม ก็สามารถให้พี่เขาเนี่ยวัดได้นะคะ ว่าเราเป็นทรงแบบไหนแล้วใส่เสื้อในแบบไหนแล้วเนี่ยถึงจะเหมาะเนาะ
วัดได้เลยไหมเอาเลยเปล่าให้เราวัดกันเลยเปล่าอะไรไม่
ใช่ ไม่ไม่ ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่วัด
ไม่ได้เสื้อผ้าสำหรับงูนะคะต้องคนตัวผอมเท่านั้นถึงใส่ได้ สวัสดีค่ะ คุณไอตา อุ้ยวันนี้เรามีความไม่ได้นัดอีกแล้วอ่ะ
เออใส่ยีนกันเลยอ่ะ
มีความใส่ยีนมาเหมือนกัน นี่ก็ใส่ยีนมา เดี๋ยวยังไม่ได้เปิดคลิปเลยมีความชิลมากเวอร์อ่ะสวัสดีค่ะทุกคน
เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราสองคนเนี่ยก็จะมากิน เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดของเราสองคนก็เลย
อยู่กับพี่แอมก็ต้องกินปะ
อีกแล้วนะคะ
เอ
เออซึ่งวันนี้ร้านที่ไอตาพามาเป็นร้านที่ไอตาแนะนำ
อ อืม
ชื่อร้านอะไรคะ
โคโค่ Japanese ค่ะ คือนางเป็นโอมากาเสะที่พรีเมียมแต่ว่าราคาเบา
เออ อืม อ้าวเหรอ
อันนี้คือแบบคนตามไปกินได้เลยราคาถูกเออ
โอเคก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปดูกันว่ายังไง เอาจริงๆว่าร้านเนี้ยเคยมากินครั้งหนึ่งแล้วกับแฟน แต่ว่ามากินแบบนานแล้ว
อืม
เดี๋ยวจะมาดูกันว่าคุณภาพเขาเนี่ยยังปังเหมือนเดิมหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ไปดูเลยว่าเราสองคนเนี่ยทำอะไรกันบ้างจ้าไป
ค่ะ
ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในร้านแล้วนะคะ ซึ่งจะบอกว่าในร้านก็คือเต็มทุกโต๊ะจ้าที่เนี่ยก็คือราคาเขาดีนะทุกคน แล้วก็มีคอร์สหลากหลายให้เราเลือก มีตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหรอคะ
ใช่ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
แล้วก็จะมาเป็น สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
โอ
ในทุกๆคอร์สเนี่ยถ้ามัดจำมาก่อนล่วงหน้าเราจะมีส่วนลดให้ทันที
้
สองร้อย บาท
อ๋อโอเค อ่ะเดี๋ยวแอมจะแปะเพจไว้ให้นะคะ เผื่อใครอยากไปออเดอร์เนาะ ซึ่งเมนูแรกนะคะที่มาก็คือจะเป็นน้องไข่คนนี้นะคะ อืม อืมไข่ตุ๋นอร่อย แล้วก็มีไข่ปลาใส่มาด้วย มันก็เลยกินแล้วมันแบบละมุนละมุน น่ากินมาก เต้าหู้คลุกซอสนะคะ แล้วก็ทอดมา อืม ซอสดีแล้วก็เต้าหู้แบบข้างนอกกรอบดี เป็นปลาที่มีไข่แซลมอนฟองทัฟเฟิลนะคะ แล้วก็มีไข่คาเวียร์ด้วย อืม อืม อันนี้ซอสดีมากเลยอะซอสละมุน
เขาใส่วาซาบินิดนึงปกตินะไม่ค่อยชอบวาซาบิแต่อันนี้เขาใส่มาแบบไม่เยอะมากแล้วมัน
อืม ไม่เยอะมาก
กำลังอร่อยอ่ะ
อืม จะขอเทปเพิ่มอีกทีนึงได้ไหม <laughs> คำไหนที่เด็ดๆนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ซึ่งเราจะขอกินแบบเงียบๆนิดนึงเกรงใจคนอื่นเขา ไม่ถนัดเลยเรื่องชนแก้ว กุ้งละมุนมาก แล้วข้าวมันกุ้งก็คือดีงาม
มันนุ่มละมุนไปหมดหอมด้วย
จริง ปังมากมากอันนี้เป็นน้องอูนินะคะ น่ากินมาก ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะพากันไปช็อปด้วยนะคะ เก็บกด <laughs> คือจะบอกว่าไอตานะคะ เห็นเสื้อนางเบลเบลอ่ะเดี๋ยวให้ดูกางเกง โอ้โห
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีกางเกงในใส่เราพาไปซื้อกางเกงในเสื้อในหน่อยดิ
ตายตายตาย จะบอกว่าร้านนี้นะคะ คือคอร์สโอมากาเสะเขาถูกมากทุกคนแบบเริ่มต้นพันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือก็ออกมาก็คืออิ่มแล้วนะ
ใช่ ใช่ อิ่มแล้วก็อร่อยชอบมากเลยอ่ะ
อืม อร่อยลองมาดูกันได้นะคะ ที่ร้าน Coco Restaurant นะจ๊ะเออ อ่ะเดี๋ยวเราพาไอตาไปช็อปดีกว่า โอเคที่เราทุกคนตอนนี้นะคะ เรามาถึง Terminal Twenty One แล้วนะจ๊ะ ซึ่งตอนนี้ชั้นหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเป็นโซนที่มีเสื้อในนะคะเยอะแยะมากมาย แต่ว่าคนรวยๆอย่างเราก็ต้องทำไงคะโปร ต้องไปดูว่า
ดูก่อนว่าไหนมีโปร
มี มีร้านไหนเขาจัดโปรอะไรบ้างนะคะก็ตามมาเลยจ้า
เออ
เจอร้านที่มีโปรแล้ว อันนี้นะคะเวียนนาเขาบอกว่าใช้ดีบอกต่อนะเธอ ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าอะไรรับบาร์ฟรีด้วยอ่ะ มีเขียนชัดเจนว่ารับบาร์ฟรี เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออ่านเงื่อนไขนิดนึงได้ไหมว่า
ดูก่อนว่าฟรียังไงฟรียังไง
ดู ดูก่อนว่าเขาฟรียังไง เป็นคนชอบของฟรีแต่ต้องดูเงื่อนไขให้ชัดเจนนะคะ เขาบอกว่ารับโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะ แต่ว่าต้องแนะนำเพื่อนมานะคะสองคนด้วยกันซึ่งโปรเนี่ย
เฮ้ยนี่ครบแล้วหนึ่ง
หนึ่ง
น้องอีกสอง
สอง แล้วก็ตากล้องอีกหนึ่งแสดงว่าเราก็จะต้องได้โปรแน่ๆเลยก็ไม่รอช้าเรามาดูกันเลยว่า
ได้
ในนี้เนี่ยเขามีเสื้อในแบบไหนนะคะ ให้เราได้ช็อปกันบ้างนะจ๊ะมาจ้า
เฮ้ยดีใจอะได้รับการวัดหน้าอกปกติก็คือใช้วิธีแบบลองลองเอาอะถูกผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้
จริงๆร้านนี้เขาก็มีทั้งแบบชุดชั้นในกางเกงในแล้วก็ชุดนอนด้วยนะคะ
อืม
ชุดนอนเนี่ยจะได้นอนหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องซื้อซื้อไปลองก่อนว่าจะได้นอนหรือเปล่านะคะ ของไอตาก็คือเป็นทรงเดียวกันนะคะเพราะว่า
เพราะว่าหมอเดียวกัน
หมอเดียวกันนะคะ ปกติเพื่อนๆเคยทราบไหมว่าตัวเองอ่ะเป็นอกทรงแบบว่ารูปอะไรนะคะถ้าเกิดใครทราบ
อืม
หรือถ้าเกิดใครไม่ทราบแนะนำให้มาที่เวียนนานะเขาก็จะมีสาขาทั่วประเทศเนาะก็สามารถให้พี่เขาเนี่ยวัดได้นะคะ ว่าเราเป็นทรงแบบไหนแล้วใส่เสื้อในแบบไหนแล้วเนี่ยถึงจะเหมาะเนาะ
วัดได้เลยไหมเอาเลยเปล่าให้เราวัดกันเลยเปล่าไม่ใช่
วัด ใจ ไม่ได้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 
อันนั้นไม่ใช่วัดนะผู้หญิงเขามีหน้าอกหลายทรงหลายแบบเนาะ
ไม่ได้ ใช่มีหน้าอกหลายแบบนี่อย่างเมื่อกี้นะคะที่เราแบบว่าวัดกันไปนะทุกคนเราสองคนอ่ะจะเป็นรูปทรง
คาร์เนชั่น
คาร์เนชั่นนะคะซึ่งจะเป็นหน้าอกทรงกลม
ทรงคาร์เนชั่นนี่ดีนะเอาไปชงกับไมโลกินอร่อย
ตลกเลยเล่นมุกอีกแล้วหนึ่งนะคะทรงคาร์เนชั่นก็เป็นทรงแบบว่ากลมๆธรรมชาติไม่ผ่านมือหมอ
ธรรมชาติไม่ผ่านมือหมอ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ก็จะมีทรงอื่นด้วยอ่ะให้เพื่อนๆดูกันนิดนึงว่ามีทรงอะไรกันบ้างนะจ๊ะ นอกจากหน้าอกแล้วนะคะเขาก็ยังมีทรงก้นด้วยค่ะคุณค่ะ
เลิศว่ะ
เรียกได้ว่าเลิศมากนะคะซึ่งกกนที่นี่เขาก็เลิศเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวจะพาดูว่ามีแบบไหนกันบ้างนะจ๊ะ ที่นี่เขาจะมีทั้งแบบมีฟองน้ำแล้วก็ไม่มีฟองน้ำนะเราสามารถเลือกได้เลยนะคะแต่อย่างตัวแอมอะแอมจะไม่ใส่ฟองน้ำแหละเพราะว่าถ้ามันใส่มันก็จะ <laughs> ใหญ่เกินไปนะคะเอ้ยแต่ทรงนี้คือสวยมาก
ใช่
อันนี้เป็นทรงที่แบบเก๋ไก่นะจ๊ะเขาก็จะมีทรง เอส เอ็ม แอล เนาะซึ่งอันเนี้ยจะเป็นรุ่นที่ไม่มีโครงซึ่งที่เวียนนาเนี่ยเขาจะมีทั้งแบบมีโครงไม่มีโครงหน้าอกเล็กหน้าอกใหญ่แบบฟองน้ำอะไรมีทุกอย่างให้เราเลือกนะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะว่าโปรเมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นโปร ซื้อแล้วมีของแถมแต่ต้องแนะนำเพื่อนมาสองคนอย่างเวลาที่แอมซื้ออย่างนี้ใช่ไหมอะแอมซื้อหนึ่งตัวนะคะและไอตาซื้อหนึ่งตัวเราสองคนก็จะได้ของแถมอย่างละหนึ่งตัวแต่ถ้าเกิดว่าเราอะแนะนำเพื่อนมาอย่างวันนี้ตากล้องเดี๋ยวจะซื้อให้ตากล้องด้วยนะคะอย่างมาสามคนอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อนเนี่ยก็จะได้ด้วยนะคะแต่ต้องซื้อทั้งสามคนนะแต่ว่าคนที่แนะนำคนแรกเนี่ยจะได้เพิ่มอีกหนึ่งเท่ากับคนแนะนำคนแรกได้กี่ตัวคะสามตัวคุ้มมากทุกคน
แต่จ่ายราคาตัวเดียวเองนะ
ใช่จะจ่ายราคาตัวเดียวและจะบอกว่าราคาของเสื้อในเขาไม่แพงกันทุกคนเนี่ยอย่างรุ่นเนี้ยเก้าร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยดูดิ
อืม อืม
คือราคาแบบไม่แรงเลยคุ้ม
ตัวนี้สวยเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเอง
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเองเหรอ
เออ
ถูกมากทุกคน
เอออันนี้ก็สวย
เนาะอันนี้ก็สวยเนี่ยเห็นปะคือเขามีหลายแบบหลายทรงมากทุกคนมีแบบฟองน้ำด้วยนะคะ เขาจะมีนะคะเป็นห้องให้เราลองด้วยนะจ๊ะก็เดี๋ยวขออนุญาตลองแป๊บนึงนะคะหรือว่าถ้าใครใครอยากรู้ก็ตามเข้ามาค่ะแต่ไม่ให้เข้า เดี๋ยวเข้าไปลองก่อนนะ ลองเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะโดนไปแล้วสามตัวซึ่งยังไงคะพาเพื่อนมาสองคนสรุปว่าสามตัวนี้เราก็จ่ายแค่หนึ่งตัวจ้า
ไปแก้ว
คุ้มมากไอตาเอากี่ตัวดีจ๊ะ
ได้ แต่จะเอารุ่นนี้ไอตาเอาหนึ่งตัวแต่ว่าไอตาก็จะได้แถมอีกหนึ่งตัวถูกไหม
อืม ใช่ไอตาก็เลือกอีกเลยอีกหนึ่งตัว
ได้ ได้เลย
ซึ่งจะบอกว่าคละรุ่นได้หมดเลยนะเขาไม่จำกัดรุ่นไม่จำกัดสีไม่จำกัดทรงคุ้มมากถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวานี้นะคะพาคุณพ่อเอ้ยพาคุณแม่ไม่ได้คุณพ่อพาคุณพ่อมาด้วยพาคุณพ่อมาจ่ายตังค์นะคะ
อ่าใช่ถูกถูกถูก
เออพาคุณพ่อมาจ่ายตังค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ๊ยคุ้มมากทุกคนอย่าลืมว่าคนที่แนะนำเนี่ยซื้อหนึ่งตัวแต่ได้แถมอีกหนึ่งตัวและได้ค่าแนะนำฟรีอีกหนึ่งตัวสรุปว่าคนมาคนแรกได้ไปเลยสามตัว
คือได้แถมเยอะกว่าตรงได้ซื้ออะ
ใช่แต่ว่าเพื่อนสองคนของเราเนี่ยที่มาด้วยนะคะก็ต้องซื้อคนละหนึ่งตัวนะจะได้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะโอเคเดี๋ยวเรานะคะไปช็อปอย่างอื่นกันต่อดีกว่าจ้าไปจ้า
ต่อจ้ะ
เราช็อปเสื้อในกันจุใจแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปช็อปเสื้อผ้ากันบ้าง
เอ้ยเสื้อผ้าต้องมา
มาจ้า โหวต ทุกคนใครดูมาโหวตดีสีฟ้าหรือสีชมพูน่ารัก
เสื้อผ้าสำหรับงูนะคะต้องคนตัวผอมเท่านั้นถึงใส่ได้ไม่ใช
เสื้อผ้าสำหรับงูเหรอ
่ มันเป็นยืดมันเป็นยืดยืด
เขาจะมีลดมีตั้งแต่
เป็นไง
สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนชุดก็คือบดมากไม่ไหว สวยเนาะใส่ไปงานไปนู่นไปนี่ ล่าสุดก็คือถามคนดู แต่ว่าตากล้องก็คือ <laughs> ช็อปเสร็จแล้ว เราจะไปช็อปที่อื่นกันต่อ วันนี้จะเป็นวันช็อปแห่งชาตินะคะ มาแล้วนะจ๊ะ คือจุกมาก ฟอเรโรหนึ่ง ไม่พอไอศครีมสอง
มันดีอย่างนี้นี่เอง
เสื้อผ้าร้านนี้ถูกมาก เริ่มต้นสามร้อย ใครอ่ะมีร้านนะ เขาเรียกว่าร้านช็อปนะคะ ใน ไอ จี แบบสวยๆนะ เม้นมาว่าช็อปปกติชอบช็อปร้านไหนกันนะคะ แอมจะบอกว่าช่วงเนี้ย แอมแบบว่าช็อปใน ไอ จี เยอะมากทุกคน ชอบมาก คือตอนนี้ไม่มองกล้องแล้ว เพราะว่ามองแต่รองเท้ารองเท้ามันลดราคาเยอะมาก งงมาก ซื้อแล้วแบบงงๆ
โดนเลยไหนลอง
คนไม่มองหน้าแล้ว
ลองดูซิลองดูซิ
เออสวยนะคน ยังไงดีแม่
ก็ต้องสองคู่แล้วป่ะ
เอาอีกแล้วนี่ก็ บอกเลยนะคะ
ก็ต้องสองคู่แล้วป่ะ
ฉีดยาเก่ง
เออ เฮ้ยตายแล้วเราฉีดยาคนอื่นแต่โดนเอง
ต้องโดนแล้วหนึ่ง โอเคค่ะ ที่เราทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะขอตัวกลับบ้านไปพักผ่อนกันแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะ คงจะชอบวันพักผ่อนของเราสองคน ใครอยากให้เราสองคนนะคะทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามนะคะที่ช่อง
ไอตาค่ะ
เอ อ แล้วเจอกันนะจ๊ะ ไปติดตามมาได้ที่ทาง ไอ จี แล้วก็ Facebook นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย